เมื่อเราพูดถึงตัวละครที่มีความลึกลับและน่าค้นหา คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวิลเลียมอาฟตัน อ่ะผมหมายถึงไอ้ม่วงจากแอนิเมชันปะทะ Minecraft ต่างหาก โอเคสำหรับข้อมูลพื้นฐานของ Purple Guy นะนะที่ไม่ใช่วิลเลียมอาฟตันนะนะ โดยสีม่วงของเราเนี่ยเป็นหนึ่งใน stick figure นะนะที่ไม่ได้เกิดมาจากคอมของอลันนะฮะ แต่ว่าสีม่วงของเราเนี่ยเกิดมาจากเครื่อง Macintosh นะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ โดยสีม่วงของเราเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าโผล่มาแค่ไม่กี่ตอน แต่ว่าก็สามารถทำให้เราเนี่ยชอบตัวละครตัวนี้ได้นะฮะด้วยความที่เขาเนี่ยโหดมันฮาแล้วก็สีม่วงเองเนี่ยก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวเลยนะที่โผล่มานอกแอนิเมชันปะทะ Minecraft นะครับเดี๋ยวเขาจะโผล่มาในแอนิเมชันปะทะ League of Legends ด้วยนะฮะก็เป็นตัวร้ายเหมือนเดิมนั่นแหละอ๋อแล้วก็สีม่วงเนี่ยมีตัวละครที่เป็นพ่อแม่ของเขาด้วยนะฮะก็คือแนวี่และสีชมพู ก็สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลของสองตัวละครนี้เพิ่มเติมในอนาคตผมก็อาจจะทำก็ได้นะฮะ ก็สีม่วงนะ status ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ เป็นเพศชายแล้วก็สปีชีส์เป็น animate stick figure ไม่ได้เป็นพวก Adobe Flash Animation หรือว่าพวกที่มาจากโปรแกรมนะฮะ โอเคฮะ ตามธรรมเนียมหลังจากที่เราอ่านข้อมูลเบื้องต้นของมันเสร็จแล้วก็จะไป spoil กันต่อนะฮะ ซึ่ง spoil ไม่น่าจะนานแล้วนะ part นี้ ใช่ไหมอ๋อแล้วก็สีม่วงนะฮะอาจจะ spoil เด๋อๆดาๆหน่อยนะฮะเนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ยมีหลายอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานะฮะ สีม่วงเนี่ยความจริงแล้วก่อนหน้านี้เขาก็ได้อยู่ในครอบครัวที่มีความสุขดีนะฮะ โดยเขาเนี่ยได้เป็นลูกชายของสีน้ำเงินและสีชมพูสองคนนี้เป็นเสมือนพ่อแม่ของเขา สีม่วงเนี่ยรักสองคนนี้มากๆสองคนนี้เนี่ยเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เขาเนี่ยยังเป็นเด็ก โดยครอบครัวของเขาเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่สุขสันต์ดีที่ทุกคนรักกันดี แต่เมื่อเขาโตขึ้นพ่อของเขาอย่างสีน้ำเงินหรือแนวี่ก็พยายามฝึกฝนให้ตัวของสีม่วงนั้นเป็นนักสู้ที่เก่งกาจเหมือนกับเขาให้ได้ ซึ่งในทุกช่วงเวลาที่สีม่วงนั้นเจ็บปวดแม่ของเขาอย่างสีชมพูก็จะคอยปลอบเขาอยู่ตลอด แต่ไม่ว่าเวลานั้นจะผ่านไปนานเท่าไหร่เขานั้นก็จะเป็นเช่นต้องสู้กับพ่อของเขาอยู่ดีเพื่อฝึกฝน แต่แม่ของสีม่วงก็จะมาคอยปลอบเขาอยู่ตลอดจนกระทั่งแนวี่หรือพ่อของเขานั้นไม่พอใจในที่สุดซึ่งนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นจบลงไปในที่สุด ตอนนี้สีม่วงและสีชมพูเหลือกันเพียงแค่สองคน ส่วนพ่อของเขานั้นก็ได้ทิ้งพวกเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ทำให้ตัวของทั้งสีม่วงและสีชมพูนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก และสีม่วงนั้นก็จะเป็นที่ต้องดูแลแม่ของเขาเป็นเวลานานหลายปีจนสุดท้ายแม่ของเขานั้นก็เสียชีวิตลงไปในที่สุด และในวันที่สีม่วงนั้นไม่เหลือใครแล้ว ไม่เหลือแม้แต่ครอบครัว เขานั้นก็ได้นึกถึงพ่อของเขาขึ้นมาทำไมพ่อของเขาถึงต้องทำกับเขาแบบนี้ และใช่พ่อของเขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้เขานั้นแข็งแกร่ง และเป้าหมายในชีวิตของสีม่วงในตอนนี้ก็มีเพียงแค่ต้องการที่จะแข็งแกร่งเพียงเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้หลังจากที่แม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตได้ไม่นาน เขาเนี่ยก็ได้บุกไปที่โลกของ Minecraft ก่อนที่จะได้เข้ายึดครองหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งสีม่วงเองก็สามารถปกครองหมู่บ้านนั้นได้อยู่นานหลายปี แต่สุดท้ายก็ได้มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อสีฟ้าและสีเขียวได้มาถึงหมู่บ้านของเขา จากประตูมิติที่เขานั้นเปิดทิ้งไว้ในขณะที่เขานั้นกำลังหาทรัพยากร และเมื่อสีฟ้าและสีเขียวได้เจอกับสีม่วงเป็นครั้งแรก สีม่วงนั้นก็กำลังแจกควอตซ์อยู่พอดี ซึ่งสีฟ้าและสีเขียวเองก็มีแถมยังมีเยอะกว่าด้วย ก่อนที่สีฟ้าและสีเขียวนั้นจะได้เอาไปแจกเหล่าวิลเลเจอร์ซึ่งนั่นก็ทำให้สีม่วงนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เหมือนสีฟ้าและสีเขียวได้มาหักหน้าเขาที่หาของได้เก่งกว่าเขา สีม่วงเนี่ยจะไม่รอช้าสั่งเหล่าวิลเลเจอร์ให้จับสองคนนี้ไปขังในทันที ซึ่งสีฟ้าและสีเขียวหลังจากที่โดนขังเนี่ยก็สามารถออกมาได้ง่ายๆด้วยการติดสินบนเจ้าหน้าที่อะนะ ซึ่งหลังจากที่สีฟ้าและสีเขียวที่ออกมาได้เนี่ยก็ทำการติดสินบนทุกคนในหมู่บ้านไม่ให้บอกสีม่วงว่าเขาออกมาได้แล้วนะ แต่ไปไปมาๆจากที่พวกเขาเนี่ยจะให้ของวิลเลเจอร์วิลเลเจอร์เนี่ยพยายามซื้อบล็อกต่างๆจากพวกเขาจนสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นการซื้อขายบล็อกต่างๆซะอย่างนั้นซึ่งมันก็ทำให้สองคนนี้รวยในทันทีเลยนะและแน่นอนสีม่วงเองเนี่ยก็ได้เจอพวกเขาเหมือนกันและสีม่วงเนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะไปอัดสองคนนี้แต่ยังไม่ทันที่สีม่วงจะได้ทำอะไรวิลเลเจอร์ทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็ได้ไปรวมตัวกันที่ปราสาทของสีม่วงก่อนที่พวกวิลเลเจอร์ทุกตัวนั้นจะเริ่มทำการ renovate ปราสาทให้กับสีม่วงใหม่ซึ่งนั่นก็ทำให้สีม่วงนั้นซาบซึ้งน้ำใจเป็นอย่างมากเพราะตั้งแต่เขาเกิดมาก็มีเพียงแค่สีชมพูที่เป็นแม่ของเขาเนี่ยแหละที่คอยห่วงใยเขาก่อนที่สีม่วงเนี่ยจะได้ทำการให้มงกุฎกับทั้งสีเขียวและสีฟ้า ก่อนที่หลังจากนั้นทั้งสามคนเนี่ยจะได้ไปตบ Ender Dragon กันต่อ เนื่องจากภารกิจที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นของสีม่วงเนี่ยมันยังไม่จบลงนั่นเอง ซึ่งในขณะที่สามคนนี้เนี่ยกำลังตีมังกรอยู่นั่นเอง สีม่วงเนี่ยก็กล่าวว่าหลังจากที่เขาเนี่ยฆ่ามังกรได้เขาเนี่ยจะไปเอาไข่มังกร แต่ในขณะนั้นเองพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ไปตกลงที่เรือลอยฟ้า ซึ่งนั่นก็ทำให้สีเขียวนั้นติดอยู่บนหลังมังกรอยู่ตัวคนเดียว และหลังจากนั้นไม่นานสีม่วงเนี่ยก็ได้ลงมาสำรวจใต้เรือและเขาเนี่ยก็ได้พบกับไอเทมที่เป็นไอเทมประจำตัวเขาในภายหลังก็คือปีกอีไลท่านั่นเอง หลังจากที่เขาเนี่ยได้ปีกอีไลท่ามาเขาเนี่ยก็ได้โดนโจมตีโดยโชเกอร์ ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยสีฟ้าเนี่ยจะเป็นที่ต้องเลี้ยวเรือกลับเพื่อจะทำให้มังกรนั้นไม่สามารถฮิวได้ รวมถึงสีฟ้าเองก็ได้ไปเอาเบ็ดตกปลาไปเกี่ยวไว้ที่หางของ Ender Dragon ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นสามารถช่วยสีเขียวลงมาได้ ก่อนที่ไม่นานสีม่วงเนี่ยก็จะนึกขึ้นได้ว่าเขาเนี่ยก็มีปีกอีไลท่าอยู่และเขาเนี่ยสามารถบินไปเอาไข่มังกรได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าสีม่วงเนี่ยไม่รอช้ารีบบินไปด้วยปีกอีไลท่าในทันที แล้วเมื่อเจ้า Ender Dragon เห็นว่าไข่ของมันกำลังจะถูกขโมยเนี่ยมันก็เลยทำการพังเรือของสีฟ้าและสีเขียวทิ้ง ซึ่งนั่นก็ทำให้สีม่วงเนี่ยจะไม่ใช่ต้องคิดว่าเขาเนี่ยจะเลือกไข่มังกรที่จะทำให้เขาเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าเพื่อนของเขาทั้งสองคน ซึ่งในขณะที่สีม่วงเนี่ยกำลังลังเลอยู่นั่นเอง Ender Dragon เนี่ยก็เลยจะไปเอาไข่ของมันคืนแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้สีม่วงเนี่ยจำเป็นที่ต้องรีบไปเอาไข่มังกรซะก่อน ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำสำเร็จสีม่วงเนี่ยสามารถขโมยไข่ของมังกรมาได้ และทีนี้เขาก็น่าจะเอาไปเปิดร้านเฟรดดี้แล้วล่ะ แต่ในขณะที่สีม่วงเนี่ยกำลังสบายใจอยู่นั่นเอง Ender Dragon เนี่ยก็ได้โผล่มาเพื่อจะมาเอาไข่ของมันคืน ก่อนที่ไม่นานเจ้า Ender Dragon เนี่ยจะได้เริ่มทำลายหมู่บ้าน ซึ่งนั่นก็ทำให้สีม่วงเนี่ยไม่มีทางเลือกเขาเนี่ยจำเป็นที่ต้องคืนไข่ของ Ender Dragon ให้กับมันไป ซึ่งมันก็ได้ผลนะลูกมังกรที่เพิ่งฟักไข่ออกมากับ Ender Dragon เนี่ยก็ได้กลับเข้าไปในโลกของ The End และสีม่วงก็ได้ไข่สมใจอยาก คือมันก็ happy ending นะก็ทุกๆคนก็ได้สมหวังแล้วก็สีม่วงก็ได้ไข่มังกรมาแล้วคือคือมันก็เป็นไข่มังกรมาแต่สิ่งที่ออกมาจาก The End เนี่ยไม่ใช่แค่มังกรอย่างเดียวนะยังมีแก๊ง Power Ranger ด้วย ซึ่งผลจากการที่ไม่ช่วยเพื่อนเนี่ยทำให้เหล่าวิลเลเจอร์เนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากแล้วก็จับเขาไปขัง โดยเจ้าพวกแก๊ง Power Ranger เนี่ยก็กลายเป็นเหมือนวีรบุรุษของหมู่บ้านไปโดยปริยายนะ ต่อมาฮะในแอนิเมชันปะทะ League of Legends สีม่วงเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาแก้แค้นเหล่าแก๊ง Power Ranger ที่เคยทำกับเขาเอาไว้ โดยเขาเนี่ยได้แยกร่างออกมาเป็น ห้า ร่างเพื่อจะมากระทืบเหล่าแก๊ง Power Ranger ซึ่งทั้งสีม่วงและแก๊ง Power Ranger เนี่ยก็สู้กันแบบสูสีนะก็ใส่ skill กันไปใส่ skill กันมา แต่รู้สึกว่าฝ่ายที่ได้เปรียบเนี่ยจะเป็นฝ่ายของสีม่วงนะ เนื่องจากสีม่วงเนี่ยสามารถ combo กับสีม่วงอีกคนหนึ่งได้ดีมากๆอย่างกับเป็นคนคนเดียวกัน ซึ่งใช่มันเป็นคนคนเดียวกันจนกระทั่ง Second Coming เนี่ยได้เห็นข้อผิดพลาดบางอย่างนะเนื่องจากสีม่วงเนี่ยไม่สามารถตีได้เข้าได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ The Second Coming เนี่ยได้ไปเจอกับสีม่วงมันที่กำลังแฮกเกมอยู่ โดยสีม่วงเนี่ยได้ทำการสร้างร่างคนของตัวเองเข้าไปใน League of Legends ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องทำแบบนั้นอยู่แล้วเพราะมันไม่กล้ามาสู้เองหรอกจนสุดท้ายเมื่อ The Second Coming และแก๊ง Power Ranger เนี่ยสามารถจัดการพวกร่างคนของสีม่วงได้หมด ซึ่งสีม่วงที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องเปิดโปรควบคุมไฮดรามาตีบ้านของเหล่าแก๊ง Power Ranger ซึ่งในขณะที่บ้านของแก๊ง Power Ranger เนี่ยกำลังจะแตกนั่นเอง สีม่วงเนี่ยก็ได้พบว่า Second Coming เนี่ยกำลังตีบ้านของเขาอยู่ด้วยความเร็วเหนือแสงนะท่านผู้ชม ซึ่งสีม่วงก็ตกใจเป็นอย่างมากกลัวว่าตัวเองจะแพ้รีบใช้ไฮดราวิ่งไปหา Second Coming คือทำไมสีม่วงไปตีบ้านของไอ้แก๊ง Power Ranger ให้มันแตกๆไปเลยวะ คือตีบ้านแก๊ง Power Ranger คือแบบตีอีกทีเดียวคือแบบมันก็แตกแล้วอะจะวิ่งไปหา Second Coming ทำไม โอเคฮะต่อไปเราตัดมาในช่วงของคิงส้มกันบ้างนะนะ แน่นอนว่าช่วงที่คิงส้มเนี่ยเสียลูกชายของเขาไป สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีก็คือ Minecraft Game Icon และเจ้า Minecraft Game Icon เนี่ยก็อยู่กับแก๊ง Power Ranger ซึ่งนั่นทำให้คิงส้มเนี่ยจำเป็นที่ต้องติดป้ายประกาศจับแก๊ง Power Ranger และ The Second Coming ซึ่งนั่นก็ทำให้สีม่วงเนี่ยได้มาเจอกับคิงส้มเข้าในที่สุด และด้วยความที่ตอนนั้นสีม่วงเนี่ยต้องการผู้นำคนใหม่ของเขาในการจัดการเจ้าแก๊ง Power Ranger นี่เขาเนี่ยจึงได้มาสมัครเป็นพวกของคิงส้ม และสีม่วงเองเนี่ยก็ได้รู้มาเหมือนกันว่าคิงส้มเนี่ยพยายามตามหาบล็อก Minecraft Game Icon ซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องการมาเหมือนกันเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งด้วยความที่คิงส้มและสีม่วงเนี่ยมีเป้าหมายอะไรที่เหมือนเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยสามารถเป็นทีมเดียวกันได้ และต่อมาคิงส้มและสีม่วงเนี่ยก็ได้ทำการเปิดประตูมิติเข้ามาในโลกของ Minecraft ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะได้เข้ายึดครองปราสาทของพวกพิกลิน รวมถึงคิงส้มเองเนี่ยก็ได้ทำการตั้งตัวเองเป็นราชาด้วยก็เช่นกัน และทางด้านของคิงส้มเองเนี่ยก็ได้ขอให้สีม่วงเนี่ยไปเอาบล็อก Minecraft Game Icon มารวมถึงขังพวกแก๊ง Power Ranger และ Second Coming ไว้ใน parkour ซึ่งสีม่วงที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยก็สามารถหลอกล่อพวกแก๊ง Power Ranger ให้สนุกกับ parkour ได้ รวมถึงแก๊ง Power Ranger และ Second Coming เองเนี่ยเมื่อเล่นไปเรื่อยๆก็จะเจอกับการจับเวลาเจอกับน้ำแข็ง เจอลาวา เจอนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด รวมถึงมีการนับคะแนนของแต่ละคนเพื่อจะได้รางวัลด้วยก็เช่นกัน ซึ่งนั่นแหละฮะก็คือวิธีการหลอกล่อพวกแก๊ง Power Ranger และ Second Coming ได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งแก๊ง Power Ranger และ Second Coming เนี่ยก็ได้เล่น parkour ชนะกันไปคนละรอบคนละด่านนะนะ ซึ่งจากการแข่งขัน parkour เนี่ยก็ทำให้ไม่มีใครเนี่ยสงสัยสีม่วงเลยว่ามันมีแผนจะทำอะไรหรือเปล่า ซึ่งในด่านสุดท้ายของการ parkour เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนเส้นทางกันด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องแยกทางกัน รวมถึงใครที่สามารถมาถึงเส้นชัยได้เนี่ยก็จะโดนเจ้าพิกลินเนี่ยขังเอาไว้ไม่ให้ออกไปที่อื่น ซึ่งนั่นก็ทำให้แผนของคิงส้มเนี่ยสำเร็จลุล่วงนะสีม่วงเนี่ยสามารถฉวยโอกาสบินไปเอา Minecraft Game Icon ได้แต่ยังไม่ทันที่คิงส้มกับสีม่วงจะได้ทำอะไรนะมี Piglin สองตัวเนี่ยได้มารายงานว่าสีเขียวเนี่ยสามารถออกมาจาก parkour ของพวกเขาได้แล้วคิงส้มเนี่ยจึงไม่รอช้านะรีบไล่ให้สีม่วงเนี่ยไปเอาบล็อก Minecraft Game Icon รวมถึงไล่พวก Piglin ให้ไปจัดการสีเขียวด้วยก็เช่นกันซึ่งก่อนที่สีม่วงเนี่ยจะได้ทำอะไรเขาเนี่ยก็โดนสกัดเอาไว้โดยสีเขียวซะก่อนซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยจำเป็นที่ต้องเข้าต่อสู้กันซึ่งสีม่วงเองเนี่ยก็โดนสีเขียวเล่นเกือบเละเหมือนกันนะถ้าเกิดคิงส้มเนี่ยไม่ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ซึ่งกว่าที่สีม่วงเนี่ยจะบินมาถึงคอมของอลันที่พวกแก๊ง Power Ranger เนี่ยมันอยู่ก็ใช้เวลาไปโคตรนานซึ่งมันนานจนถึงขั้นที่ Second Coming และสีแดงเนี่ยสามารถกลับเข้าคอมตัวเองได้ซึ่งสีม่วงที่เดินทางมาถึงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่เจอบล็อก Minecraft Game Icon เหมือนกันจนสีแดงเนี่ยจำเป็นที่ต้องโชว์ให้ดูว่าบล็อก Minecraft Game Icon เนี่ยมันอยู่ไหนซึ่งตอนแรกเองเนี่ยสีม่วงเนี่ยก็กะจะมาเอาแบบสันติวิธีเนี่ยนะแต่ดูเหมือนว่า Second Coming และสีแดงเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับสีม่วงสักเท่าไหร่สีม่วงเนี่ยก็เลยไม่มีทางเลือกนะนะเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องใส่เดี่ยวกับพวก Second Coming และสีแดงนะนะ ซึ่งสีม่วงเองที่โดนสองหนึ่งเนี่ยก็ใช่ว่าเป็นคนที่สู้ไม่เก่งอะไรนะฮะสีม่วงเนี่ยสามารถรับมือกับทั้ง Second Coming และสีแดงได้และเขาเนี่ยก็ใช้ความพริ้วไหวของตัวเองในการขโมยบล็อก Minecraft Game Icon ได้ในที่สุด ซึ่งสีแดงเองก็ไม่ลดละความพยายามนะพยายามจะขโมยบล็อกมาจากสีม่วงให้ได้แต่สุดท้ายแล้วสีแดงเองเนี่ยก็โดนคิงส้มเนี่ยจับเอาไว้รวมถึงสีม่วงเนี่ยก็สามารถจิกบล็อกมาจากสีแดงได้ก่อนที่หลังจากนั้นสีม่วงเนี่ยจะเอาบล็อก Minecraft Game Icon มาให้กับคิงส้มซึ่งตอนนี้คิงส้มเนี่ยก็กะจะใช้มันในการทำลาย Minecraft แล้วล่ะซึ่งสีม่วงเองเนี่ยก็อยากที่จะใช้มันเหมือนกันเนื่องจากเขาเนี่ยต้องการที่จะดูแข็งแกร่งขึ้นจนคิงส้มเนี่ยต้องงัดพลังมาปาใส่สีม่วงไปนิดนึงแต่สีม่วงเองเนี่ยก็ไม่คิดที่จะหักหลังคิงส้มแต่อย่างใดไม่เหมือนวิลเลียมอัฟตันสีม่วงเนี่ยจึงไม่รอช้ารีบสั่งการแก๊ง Piglin ให้ไปจัดการแก๊ง Power Ranger ในทันที แต่เมื่อสู้ไปสู้มาดูเหมือนว่าแก๊ง Power Ranger เนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบและเมื่อสีม่วงเนี่ยเห็นท่าไม่ดีเขาก็ไม่รอช้ารีบเผ่นในทันทีซึ่งในขณะที่สีม่วงเนี่ยกำลังโดนดึงอยู่เขาเนี่ยก็ขอให้คิงส้มช่วยแต่คิงส้มเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ช่วยเขาแล้วก็ไปสู้กับ Second Coming ต่อซึ่งนั่นก็ทำให้สีม่วงเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากเขาเนี่ยถอดปีก Elytra และเขาเนี่ยก็ได้วิ่งหนีไปรวมถึงสีเขียวเนี่ยก็ได้ตามสีม่วงไปเช่นกัน สีเขียวเนี่ยได้ทำการไล่ตามสีม่วงไปจนเจอตัวของเขาเข้าซึ่งสีเขียวเนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะตามสีม่วงไปตัวของสีม่วงเองเนี่ยก็พยายามจะวิ่งหนีออกห่างจากสีเขียวให้ได้มากที่สุดแต่สีเขียวเนี่ยก็วิ่งตามสีม่วงไปทุกที่พร้อมกับถามเรื่องต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สีม่วงได้ทำการทิ้งสีเขียวและสีฟ้าไว้ที่ The End ว่าทำไมในตอนนั้นสีม่วงเนี่ยถึงไม่เลือกช่วยพวกเขาทำไมสีม่วงจำเป็นที่ต้องจับพวกเขาไปให้คิงส้มด้วยรวมถึงสีม่วงเนี่ยอยู่ฝ่ายของใครกันแน่ จนเมื่อสีเขียวถามสีม่วงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้สีม่วงเนี่ยเริ่มทนไม่ไหว เพราะเหตุนั้นเองสีม่วงเนี่ยจึงได้ยอมคุยกับสีเขียวสีม่วงนั้นได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขานั้นได้เจอมาในชีวิตเขานั้นต้องการจะระบายให้สีเขียวฟังว่าเขานั้นได้เจออะไรมาบ้างและมันเจ็บปวดมากแค่ไหนตั้งแต่เรื่องของพ่อของเขาจนถึงคิงส้ม สีม่วงนะตั้งแต่แม่ของเขาตายเขาน่ะก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย และเขาเนี่ยก็คิดว่าทำไมพ่อของเขาเนี่ยถึงทำกับเขาได้แบบนี้ และใช่พ่อของเขาทำแบบนี้กับเขาเพราะอยากให้เขาเนี่ยแข็งแกร่ง นับตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้น สีม่วงเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาเนี่ยพยายามฝึกฝนตัวเอง เขาพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น เขาได้ปกครองหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ แต่สุดท้ายก็ต้องมาจบลงเพราะสีฟ้ากับสีเขียวทำให้เป้าหมายของเขาต่อไปก็คือไข่มังกร แต่มันก็ล้มเหลวอยู่ดี และเขานั้นก็ถูกเนรเทศออกจากหมู่บ้านของตัวเอง เขานั้นเกือบจะเอื้อมถึงพ่อของเขาแล้วเชียว แต่ว่าเขานั้นก็ไม่สามารถทำได้ เขานั้นไม่แข็งแกร่งมากพอ จนกระทั่งเขานั้นได้พบกับแก๊ง Power Ranger และ Second Coming รวมถึงก็มีคนหนึ่งที่เอื้อมมือเข้ามาช่วยเขาในเวลานั้นก็คือคิงส้มนั่นเอง นับมาตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้น สีม่วงเองเนี่ยก็มีเป้าหมายใหม่ในชีวิต ก็คือการจัดการ Second Coming และแก๊ง Power Ranger นั่นเอง จนในที่สุดเนี่ยเขาเนี่ยก็สามารถขโมย Minecraft Game Icon และขังทุกๆคนเอาไว้ได้ และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเนี่ยเกือบจะเอื้อมถึงพ่อของเขาแล้วเชียว แต่ว่าเขาเนี่ยก็ถูกขัดขวางไว้โดยสีเขียวแต่สุดท้ายสีม่วงเองเนี่ยก็สามารถช่วยทำให้แผนของคิงส้มเนี่ยสำเร็จได้ แต่คนที่ไม่ถูกช่วยก็คือเขาซะเอง และสุดท้ายในความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีใครต้องการสีม่วงเลย อย่างเช่นคิงส้มก็ต้องการเพียงแค่บล็อก ส่วนพ่อของเขาก็ต้องการเพียงแค่ความแข็งแกร่งของเขาเพียงเท่านั้นจนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครเลยที่ต้องการตัวเขาจริงๆ สรุปสุดท้ายแล้วคนที่สามารถดูแลเขาได้ คนที่สามารถเป็นห่วงเป็นใยเขาได้ ก็คงจะมีเพียงแค่แม่ของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งตอนนี้แม่ของเขานั้นก็ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วเช่นกัน สำหรับสีม่วงน่ะ โลกแห่งนี้ก็มีเพียงแต่การหักหลังเท่านั้นแหละ ทุกๆอย่างที่เขาทำมาน่ะ มันสูญเปล่า แต่ในขณะที่สีม่วงเนี่ยกำลังเศร้าอยู่นั่นเอง สีเขียวเนี่ยก็ได้เอาปีกอีไลท่าคืนให้กับสีม่วง รวมถึงสีเขียวเองเนี่ยก็บอกสีม่วงเหมือนกันว่าไม่ว่าสีม่วงเนี่ยจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนเลวมันไม่สำคัญหรอก ยังไงสีม่วงน่ะก็ยังคงเป็นเพื่อนของเขาอยู่ดี รวมถึงเพื่อนๆของเขาทุกคนน่ะก็คิดแบบนั้นกับสีม่วงเหมือนกัน ซึ่งสีเขียวเนี่ยก็ทำสำเร็จครับผม เขาเนี่ยสามารถปลอบสีม่วงได้ในที่สุด และในตอนนี้สีม่วงเนี่ยก็พร้อมแล้วที่จะไปจัดการคิงส้มกับสีเขียว ทั้งคู่เนี่ยไม่รอช้ารีบบินไปจัดการคิงส้มในทันที ซึ่งหลังจากที่สีม่วงและสีเขียวออกมาจากโลกแห่งดนตรีเนี่ย สีม่วงเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบบินไปหาคิงส้ม ซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกับที่คิงส้มเนี่ยกำลังใช้ Double Minecraft Game Icon ซึ่งก็ทำให้คิงส้มเนี่ยไม่ได้สังเกตเห็นสีม่วง ซึ่งนั่นก็เปิดโอกาสให้สีม่วงเนี่ยได้ทำการพุ่งเข้าไปหาคิงส้มและใช้ความโกรธทั้งหมดที่เขามีตันหน้าคิงส้มไปเต็มๆครับผม สุดท้ายแล้วสีม่วงเนี่ยสามารถขโมย Minecraft Game Icon มาจากคิงส้มได้ แต่ด้วยความที่สีม่วงเนี่ยยังไม่ค่อยชินกับอาวุธชิ้นนี้ทำให้เขาเนี่ยโดนขโมยคืนได้อย่างง่ายดายจนสุดท้ายแล้วทุกๆคนเนี่ยก็ต้องพยายามขโมย Minecraft Game Icon มาจากคิงส้มเหมือนเดิมโดยสุดท้ายแล้วเมื่อทุกๆคนเนี่ยต่อสู้กันไปสักพักหนึ่งคิงส้มเนี่ยก็ได้ทำการดูดพวกตัวละคร Minecraft ทุกคนกลับเข้ามาใน Minecraft Game Icon โดยพวกตัวละคร Minecraft แต่ละตัวเนี่ยถือว่าเป็นพลกำลังสำคัญสำหรับทีมแก๊ง Power Ranger เลย แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยโดนดูดออกไปหมดแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้เหลือแต่พวก Stickman ธรรมดา รวมถึงในตอนนี้เนี่ยคิงส้มเนี่ยก็กำลังจะทำลายโลก Minecraft แล้วล่ะ แต่เหล่าแก๊ง Power Ranger และสีม่วงเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะเพราะเขาเนี่ยจำเป็นที่ต้องล้มคิงส้มให้ได้ ซึ่งสีม่วงและแก๊ง Power Ranger เนี่ยก็พยายามลุมคิงส้มนะแต่ยังไงพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถเอาคิงส้มลงได้ โดยเมื่อพวกเขาเนี่ยสู้ไปสู้มานะพวกเขาเนี่ยก็มีอาการบั๊กเกิดขึ้นนะมาเล่ากับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะหายไป แต่ทุกๆคนเนี่ยก็ยังคงไม่ยอมแพ้นะพยายามเข้าโจมตีคิงส้มต่อไป แต่เมื่อสู้ไปสู้มานะก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแถมพวกเขาเนี่ยยังมีอาการบั๊กที่มากขึ้นอีกด้วย ซึ่งพวกเขาทุกคนที่เข้าต่อสู้กับคิงส้มเนี่ยก็โดนกันหมดทุกคนนะไม่มีใครที่สามารถรอดไปจากคิงส้มได้ ซึ่งในตอนนี้โลก Minecraft ทั้งโลกเนี่ยก็กำลังจะหายไปแล้วล่ะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทุกๆคนเนี่ยมีอาการบั๊กที่ชัดเจนมากขึ้น และถ้าเกิดขืนพวกเขาเนี่ยยังสู้แบบนี้ต่อไป มีหวังพวกเขาเนี่ยได้โดนลบแน่ ซึ่งในตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยก็หมดสภาพลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสีม่วงน่ะเขาน่ะยังคงไม่ยอมแพ้ทุกๆคนมีเพื่อนมีอะไรที่ต้องดูแลมากมาย แต่ตอนนี้เขานั้นไม่มีอะไรอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือการหยุดคิงส้มเพียงเท่านั้น ถึงแม้สีเขียวหรือคนอื่นๆจะห้าม เขานั้นก็ไม่ฟังอีกแล้ว สีม่วงนั้นได้ทำการเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับคิงส้ม และไม่สนใจภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่ช้า สีม่วงนั้นไม่สนใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเขานั้นก็ได้ทำการบินเข้าไปขโมยบล็อกของคิงส้ม และแน่นอนคิงส้มนั้นสามารถสกัดสีม่วงเอาไว้ได้ แต่เขานั้นก็ไม่ยอมแพ้พยายามจะขโมยบล็อกให้ได้ ถึงแม้ว่าตัวของสีม่วงเองจะต้องหายไปก็ตาม ยังไงเขานั้นก็จะต้องช่วยเพื่อนฝูงเขาไว้ให้ได้ สีม่วงเองก็พยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะไปขโมยบล็อกจากคิงส้มให้ได้ ซึ่งคิงส้มเองภาพเหตุการณ์ที่เขานั้นเสียลูกชายไปในวันนั้นก็วนกลับเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้งหนึ่ง คิงส้มพยายามจะสลัดภาพนั้นออก แต่ว่าเขานั้นก็ทำไม่ได้ และยิ่งเขาเห็นสีม่วงมากเท่าไหร่ ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นก็ย้อนกลับมาหาเขาทุกครั้ง และในขณะนั้นเองคิงส้มเนี่ยก็ได้นึกถึงมิตรภาพที่สีม่วงมีให้กับเขา รวมถึงลูกชายของเขาด้วยก็เช่นกัน และยิ่งคิงส้มคิด เขานั้นก็ยิ่งรู้สึกผิด สิ่งที่เขานั้นทำลงไปในตอนนี้กับสิ่งที่เขานั้นเคยสัญญาไว้มันไม่เห็นตรงกันเลย ตอนนี้คิงส้มเนี่ยได้รู้ตัวแล้วว่าเขาเนี่ยกำลังทำผิดพลาดอย่างมหันต์และในขณะนั้นเองสีม่วงเนี่ยก็กำลังจะสลายหายไปแล้วล่ะ คิงส้มเนี่ยไม่รอช้า ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นที่เขาเนี่ยไม่สามารถช่วยลูกชายได้นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เขาจะไม่ทำผิดพลาดครั้งที่สองเขานั้นรีบวิ่งไปหาสีม่วงในทันที คิงส้มนั้นพยายามวิ่งตามสีม่วงอย่างสุดชีวิต รวมถึงนึกภาพเหตุการณ์เก่าๆที่เขานั้นเคยทำกับสีม่วงเอาไว้ และตอนนี้คิงส้มเนี่ยไม่สนใจแล้วว่าตัวเขาเนี่ยจะหายไปหรือเปล่า เขาเพียงแค่ต้องการที่จะไปช่วยสีม่วงเพียงแค่นั้น แต่ในตอนนี้มันก็คงสายไปแล้วล่ะนะ ซึ่งหลังจากที่สีม่วงเนี่ยหายไปจากการโดนลบของ Minecraft Game Icon เขาเนี่ยก็ต้องถูกขังติดอยู่ในวังวนแห่งความเศร้าของชีวิตของเขา ชีวิตที่สูญเปล่าและถูกหักหลัง และจากการที่เขานั้นเคยช่วยคิงส้มเอาไว้ในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เขานั้นถูกช่วยโดยคิงส้มบ้าง ซึ่งในจังหวะนั้นเอง Second Coming เนี่ยก็สามารถทำสำเร็จได้พอดีนะนะเขาเนี่ยสามารถพาทุกคนที่ถูกดูดไปเนี่ยกลับขึ้นมาได้รวมถึงคิงส้มและสีม่วงเองก็เช่นกันจนสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยก็สงบลงและในตอนสุดท้ายเนี่ยสีม่วงเนี่ยก็จะไปที่ต้องเลือกว่าเขาเนี่ยจะไปอยู่กับคิงส้มหรือว่าแก๊ง Power Ranger ซึ่งสีม่วงเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่กับคิงส้มและใน end credit เนี่ยพวกเราทุกคนก็จะได้เห็นว่าสีม่วงเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่กับคิงส้มอย่างมีความสุขและพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปเปิดร้าน Freddy Fazbear Pizza ด้วยกันก่อนที่เรื่องราวของวิลเลียมอาฟตันเอ้ยสีม่วงเนี่ยจะได้จบลงไป ขนาดไอ้ม่วงมันโผล่มาแค่ไม่กี่ตอนนะ ผมยังต้องอ่านขนาดนี้แล้ว Second Coming มันจะขนาดไหนวะนะโอเคต่อไปเราไปดูลักษณะนิสัยของสีม่วงกันดีกว่านะว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไงกันบ้างโดยลักษณะนิสัยของสีม่วงเนี่ยก็จะมีบางอย่างนะที่ไม่สมเหตุสมผลกันบ้างรวมถึงสีม่วงเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน stick figure มันที่มีลักษณะนิสัยที่แปลกออกจากพวกพอสมควรนะฮะโอเคฮะก็สีม่วงเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยนะเป็นคนที่ขี้อิจฉาในบางเรื่องนะเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นคนที่เจอเรื่องราวร้ายๆมาตั้งแต่เขาเนี่ยยังเด็กนะนะซึ่งก็ไม่แปลกนะที่สีม่วงเนี่ยจะมีอาการอิจฉาคนที่มีอะไรดีกว่าเขานะนะรวมถึงสีม่วงเนี่ยก็เป็นคนที่อยากจะเอาชนะในทุกๆเรื่องนะนะไม่ว่าใครจะทำอะไรดีกว่าเขาเนี่ยเขาก็จะพยายามขัดขวางคนคนนั้นและพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีกว่าให้ได้นะฮะซึ่งสีม่วงนี่ก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่แบบอยากจะเอาชนะอย่างเดียวนะฮะเขาเนี่ยยังเป็นคนที่มีการคิดไตร่ตรองนะฮะก็ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเขาสู้กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเนี่ยกำลังจะชนะแต่ผลที่ตามมาจากการชนะของเขาเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลงสีม่วงเนี่ยก็จะยอมแพ้ไปอย่างง่ายๆเลยนะสังเกตได้จากตอน Ender Dragon เป็นต้นเนื่องจากเขาเนี่ยสามารถชนะ Ender Dragon ด้วยการขโมยไข่ของมันมาได้แต่ Ender Dragon เนี่ยก็มาทำลายหมู่บ้านของเขาเขาเนี่ยจึงยอมคืนไข่ไปแบบง่ายๆโดยสีม่วงเนี่ยถึงแม้เขาเนี่ยจะเป็นคนที่หัวรุนแรงแล้วก็ชอบหาเรื่องคนอื่นไปบ้างแต่ภายในใจของเขาเนี่ยมีแต่ความโศกเศร้าและเสียใจนะนะโดยสีม่วงเองเนี่ยก็พยายามจะปิดบังเรื่องนี้จากทุกๆคนที่เขาเจอเหมือนกันรวมถึงคิงส้มด้วยเพราะจริงๆแล้วถึงแม้สีม่วงเนี่ยจะเป็นคนที่ออกแนวนักเลงนักเลงแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเลยสีม่วงเนี่ยก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาเพียงเท่านั้นเขาเนี่ยก็เพียงต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งที่สามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ทุกช่วงเวลาคนที่สามารถอยู่กับเขาได้ในเวลาที่เขาเศร้า คนที่สามารถปลอบเขาได้คนที่สามารถให้กำลังใจเขาได้ซึ่งในตอนสุดท้ายของแอนิเมชันมาทำ Minecraft ตอนที่สามสิบเนี่ยคิงส้มเนี่ยก็สามารถมาเติมเต็มในจุดๆนั้นได้ โอเคต่อไปเราไปดูพลังและความสามารถของสีม่วงกันดีกว่านะฮะพลังหรือความสามารถแรกฮะ programming โดยเจ้า programming เนี่ยมันก็คือการโค้ดหรือการโปรแกรมสิ่งต่างๆนั่นเองฮะซึ่งความสามารถในการ programming ของสีม่วงเนี่ยก็อาจจะฉลาดกว่าสีเหลืองก็ได้นะฮะพลังหรือความสามารถที่สองฮะ แอล โอ แอล Super Power Access โดยสีม่วงเนี่ยเมื่อเขาเนี่ยสามารถเข้าถึงไฟล์ของ League of Legends ได้สีม่วงเนี่ยก็สามารถกิน Data หรือข้อมูลของแชมเปี้ยนทุกคนได้รวมถึงสีม่วงเนี่ยก็ใช้ความสามารถนี้เอาไป combo กับความสามารถ programming ของเขาซึ่งก็ทำให้สีม่วงเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้อย่างอิสระในเกม League of Legends นะนะต่อมาฮะพลังถึงความสามารถที่สาม Hand to Hand Combat สีม่วงเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยที่เก่งที่สุดในเรื่องนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเกิดสีม่วงเนี่ยเจอกับแก๊ง Power Ranger ทั้งแก๊งและแก๊ง Power Ranger เนี่ยไม่มีอาวุธอะไรเลยสีม่วงเนี่ยก็จะสามารถเก็บแก๊ง Power Ranger ได้ทั้งแก๊งด้วยตัวคนเดียวได้นะฮะรวมถึงเผลอๆอาจจะเก่งกว่าคิงส้มแล้วก็ Chosen One ด้วยซ้ำนะพลังหรือความสามารถต่อมาฮะ Flight โดยพลังนี้เนี่ยเขาได้รับมาจากปีก Elytra ที่เขาใส่อยู่นั่นแหละฮะโดยถ้าเกิดเราไม่ได้นับสีเขียวที่ขโมยปีก Elytra ของสีม่วงมาใช้เนี่ยเราก็จะนับได้ว่าสีม่วงเนี่ยเป็นตัวละครตัวเดียวที่มีปีก Elytra ใช้ โอเคฮะ ต่อไปก็จะเหลือพันธมิตรและศัตรูของสีม่วงนะ ก็สีม่วงเนี่ยเป็นมิตรกับทุกๆคนนะ ยกเว้นวิลเลเจอร์แล้วก็แนวี่นะนะ เพราะว่าสองคนนี้นะก็หักหลังเขานะ ส่วน The Dark Lord หรือ Chosen One หรืออารันอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่เคยเจอนะ ก็เลยไม่ได้มีข้อมูลนะฮะ โอเค จบสักทีนะสำหรับประวัติของสีม่วงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะนะเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในการทำคลิปประวัติต่อๆไปนะตัวต่อไปก็น่าจะเป็น Second Coming แล้วนะ เออทำนานแน่ <laughs> นั่นแหละ ขนาดสีม่วงแบบโผล่มายังไม่ถึง ยี่สิบ ตอนอะยังนานขนาดนี้แล้วแบบ Second Coming ที่แบบมันโผล่มาแทบจะทุกตอนนี่คือมันจะนานขนาดไหนอะโอเคก็สำหรับสีม่วงเนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเท่นะถึงแม้เขาจะโผล่มาน้อยแต่ก็เป็นตัวละครที่ทำให้เราเนี่ยชอบได้แบบง่ายๆเลยนะฮะก็สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมไปละ